สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ คลิปนี้ก็ผมก็ เอามิชลินมาส่งให้เถ้าแก่รถคันนี้หน่อย น้ำหอมมิชลิน ซื้อไว้นานแล้ว แต่ยังไม่ได้เอามาให้สักที พอดียังไม่ว่างครับ พอดีวันนี้เขาก็รถมาจอด ที่นี่พอดีครับ แล้วเขาเอารถมา เปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะ เปลี่ยนเทอร์โบแล้วก็เดินท่ออินเตอร์ เดินท่อไอดีใหม่นะครับ เขาว่าให้วางไว้หน้ารถ ล็อกอยู่เนี่ย ฝั่งขวา แล้วฝั่งซ้าย เปิดอยู่ วางไว้นานแล้ว เครื่องคอนโซล โอ้ ขวดนอกนี่หว่า นี่ รอยแท้เว้ยคันนี้ เหมาะว่ะชอบ โอ้พรมเพิ่ม ประตูนอก กระจกไฟฟ้าซะด้วยนะ หนักหน่อย นี่ครับผมกับ Isuzu Rocky นะ เมื่อก่อนนี่จะเป็น ล้อใหญ่นะครับ แต่ตอนหลังนี่เขาก็ เอาไปบริวที่อู่ช่างน้อย10ล้อซิ่งมานะ คันนี้งานช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นงานจากช่างน้อยนะครับ ช่างน้อยก็จัดการ แปลงใหม่นะ ให้มั่นใจว่าอันนี้วางคานใหม่หรือเปล่า นี่นะครับ แต่ดูว่านี่ไม่น่าจะเป็นคานญี่ปุ่นนะครับ คานหน้ากว้างเลย อันนี้จะเป็นชายซุ้มล้อใหญ่อันนี้ มันจะเป็นชายซุ้มล้อตัวรุ่นใหญ่ โป่งออกมาเลย แหนบเขา แหนบหน้าแล้วก็อันนี้จะมีโชคกันโค้งด้วย อันนี้วางกันโค้งมาด้วยนะครับ ยางญี่ปุ่นอันนี้ โหเนื้อยังนิ่มดีเลยยาง ยังดีไม่มีแตกไหลงาเลย ยางดีมากเลยยางญี่ปุ่น โยโกฮาม่าครับ 245/70 R19.5 ไซส์ยางหน้านะครับแล้วนี้ก็จะเป็นล้อมีเดียมด้วย นี่ขอบดุม โห โคตรได้เลยนะ คัสซีนี่ก็ดามบน อีซูซุ Rocky เนี่ยครับ ถังน้ำมันมันก็เป็นเลส ดังเครื่องมือ นี่ครับพอท้ายนี่ก็มีล็อกลมด้วย เบรกมือลมนะครับล็อกลม โอ้แล้วกระบะก็มีเหล็กเกล็ดปลาด้วย แวบเลย เลี่ยมเหล็กเกล็ดปลาไว้ด้วย ตลอดเส้นเลยครับ ช่วงวางคานเนี่ยคานใต้กระบะเนี่ย คัสซี โอ้คัสซีดำเงาเลย บางคนซุ้มล้อเลสครับกระบะอันนี้เขาต่อเองนะ เจ้าของเขาต่อเองครับ ทีเด็ดเพชรบุรี แล้วคันนี้ก็รถช่างเพชรบุรี กันโครงหลังด้วย เซ็ตช่วงล่างมาเต็มที่เลยคันนี้นะ เพราะแน่เป็นตรงเตียงนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ บางยางอะไหล่นะครับโอ้โหมี ทำเหล็กเกล็ดปลาหุ้มไว้ด้วยอ่ะ โหโคตรได้นะ สุดจัดเลย อย่างชอบ บังฝุ่นหลัง ล้อหลังนี่ก็ล้อมีเนียมนะครับ ล้อมีเนียมแล้วก็อันนี้เป็นยางบิดโตนด้วยนะจะเป็นยางสโนว์นะครับยางหิมะ ยางสโนว์ บิดโตน W910 ยางหิมะอันนี้ ไฟท้ายตัว C ไกโตะครับ ก็จะทำเป็นสีเขียวนะ สีเขียวกระบะมีเนียมครับ กระบะมีเนียมแล้วก็อันนี้จะมี ผ้าเต็นท์คลุมหลังคาด้วยรถแม่ค้านะ รู้สึกว่าจะอยู่เขาจะอยู่ทางชลบุรี1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7 เมตรนะความยาวเขา ล้อตัวเนี้ยมันจะอยู่ระหว่างไอ้ยาง 9.5 ขอบ 17.5 แล้วก็ ไอ้ขอบ 22.5 นะ มันจะระหว่างกลางกลางครับมันจะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็ก มันจะอยู่ระหว่างเนี้ย นี่ดูเครื่องเขาเครื่องเขานี่ก็จะเป็น 6SK นะครับ 6SK1 240 นะ นี่เพจเขาบอกไว้ 240 PS นะครับ ที่ 2,400 รอบแรงม้าเขา ของเดิมมันนี่ก็จะเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์เดิมที่เขาถอดออก ถอดกล่องไว้ใต้รถเนี่ยเทอร์โบเขาเนี่ยเป็นโบแปรผันนะครับมีมอเตอร์ปรับคีบไฟฟ้านะของเดิมถอดออกหมดเลยเว้ย ท่ออากาศเดิมๆเนี่ย ท่ออากาศเดิมเนี่ยถอดออกหมดเลย ทางลมช่างเล็ก บางแพครับ สองหัวยิงโปรเฟียนะ เป็นของโปรเฟียนี่ ท่อตัว S โอ้ย ท่อตัว S ยิงสดด้วย เดี๋ยวมาเราชมตอนเสร็จครับ ตอนเสร็จนี่น่าจะโอ้โหแวบน่าดูเลยโอ้โหท่อเลทตั้งแต่ นั่นเลย เลทตั้งแต่ ออกมาเลยอ่ะ โอ้ก็มาระเบิดปลายตรงนี้ด้วยโอ้โหสุดไทยรัฐนี่ว่า สุดไทยรัฐเนี่ย กำลังไปก้มดูมานะเขาจะเดินท่อเดิม มาแถวคอตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ว่าหน้าแปลนที่ว่าจับมาพักใช่ป่ะมันจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จากนั้นเขาก็ระเบิดปลายออกมาใหญ่เลยแล้วก็ออกกันท้ายเลย โอ้สุดไทยรัฐสุดไทยรัฐ คล้ายๆไทยรัฐเลยที่สุดเข้าไปก็ประมาณนี้ แต่ว่าท่อเหล็กเขานี่โหอย่างชอบอะเสียงน่าจะแน่นน่าดูนะครับเสียงเขาเนี่ย ผลงานช่วงล่างจากช่างน้อยนะครับช่างน้อย10ล้อซิ่ง หัวเก่ง ครอบแคปนะครับ ครอบแคปโครเมียม มือจับประตูโครเมียม โอ้ยนี่ โอ้ยตรง กระจกมองข้างมีใบปัดด้วย โอ้โคตรสุดเลยเว้ย คนทองจีน คอนโซลนี่ก็ นี่นะ หุ้มหนังไว้ด้วย หนังแบบญี่ปุ่นนะครับอันนี้ เบาะเบิดเหมือนกันเนี่ยหุ้มเบาะไว้ด้วยหุ้มเบาะหุ้มคอนโซล กันชนนะครับ กันชนนี่คล้ายๆ กันชนโปรเฟียนะ คล้ายๆอยู่นะครับแต่ไม่กล้าบอกของอะไรไม่ชัวร์ ยังไงแล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่พลาดยังไงเดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จกันทีครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ โอเคประมาณนี้ครับผม เราเจอกันหน้าครับสวัสดีครับ